สวัสดีครับ ผมเบแห่งช่อง H4P หลังจากเปิดตัวมานานนับปี นานจนลืมไปละ ในที่สุด Dead by Daylight Mobile ก็ได้ฤกษ์เปิดทดสอบในไทยแล้ว โดยตัวเกมที่จะเปิดในประเทศไทยครั้งนี้จะเป็น Launch Beta โดยจะเริ่มทดสอบกันตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 15 สิงหาคมนี้ Dead by Daylight คือเกมมัลติเพลเยอร์แบบ 4v1 แบ่งเป็นฝ่ายเอาชีวิตรอดกับฝ่ายฆาตกร เล่นแบบแมวไล่จับหนู ผู้เล่นฝั่งเอาชีวิตรอดจะมี skill ต่างๆ นานาในการเอาตัวรอดและขัดขวางฆาตกร ส่วนฝั่งฆาตกรก็จะมี skill ไล่ล่าสุดโหดด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมา Dead by Daylight ก็ได้ไปดึงเอาตัวละครชื่อดังต่างๆ มาเป็นผู้รอดชีวิตและฆาตกร ล่าสุดมีทั้ง Resident Evil Stranger Things และอื่นๆ ส่วนเวอร์ชั่นมือถือต้องรอดูว่ามีอะไรพิเศษเฉพาะเวอร์ชั่นมือถือหรือไม่ ในการทดสอบนี้ผู้เล่นจะได้รับ Exclusive Outfit ไว้แต่งหล่อกันด้วย เกมจะพร้อมเปิดให้ดาวน์โหลดผ่านสโตร์ของแต่ละระบบทันที แฟนๆ Dead by Daylight สามารถ Launch Beta กันได้ วันที่ 6 ถึง 15 สิงหาคมนี้